มาเด้อวันนี้ <laughs> มาทำยำมะนาวกิน ชอบแท้ๆของเปรี้ยวฉันนี่ ไป ไม่ต้องชิ้นใหญ่หลายดอก ใหญ่หลายก็เปรี้ยวหลาย แต่มันก็ต้องกินเปรี้ยวๆแหละ เนี่ย พอได้มะนาวแล้ว เราเตรียมมะนาวแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงกัน <laughs> นี่ เตรียมอุปกรณ์ เตรียมอุปกรณ์ เหมือนเดิม ใส่ของที่มันเป็นน้ำก่อน <laughs> โอ้ ถ้าใส่เป็นพริก ปิวอีก นี่ลมเย็นๆอย่างงี้ อากาศดีๆไง มะนาวสัก 3-4 ลูก กำลังพอดี น้ำปลาร้า 2 ช้อนพอ ใส่หลายมันจะเค็มหลาย เพราะมีน้ำปลาอีก ช้อนเดียวก็พอ คนนั้นก็ ให้มันเข้ากัน ให้มันเข้ากัน น้ำตาลไม่ต้องใส่หลายหรอก ใส่หลายมันจะหวาน ยังกินของเปรี้ยวเนาะ ครึ่งช้อนก็พอ เหมือนเดิม ชูรสไม่ใส่ ฉันไม่ชอบใส่ แต่ว่าบางอย่างก็ใส่นั่นแหละ ใครจะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ ชูรส เราก็คนให้น้ำตาลละลาย น้ำตาลทรายได้ไหมก็ได้เหมือนกันนั่นแหละ รสชาติมันความหวานมันก็ต่างกันเนาะ น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง ความหวานมันก็ต่างกัน น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลโตนด โอ้ย หลายน้ำตาล อยากแน่ใจว่าอร่อยไหมก็ลองชิม เนี่ย ยังไม่ต้องใส่อย่างอื่นก็ได้ เนี่ย ฮะ เห็นไหมหรอ พอดี ใส่มะนาวดีกว่า ตัดเปรี้ยว ตัดเปรี้ยว โอ้ย ดูน้ำเปรี้ยวมันเสียดาย เสียดายน้ำเปรี้ยว เทเลย ว้า นี่ <laughs> น้ำเปรี้ยวเสียดาย แต่เม็ดมันไม่เสียดายหรอก นี่ เม็ดต้องทิ้ง อุ้ย โดด กินเลย ว้าย มันต้องเอาความเค็มความหวานไปตัดตะเปรี้ยว ทีนี้ก็ใส่ของปิวเข้าตาแล้วเดี๋ยว รับตาเด้อ หมูแกรับตาเด้อ <laughs> มันจะเข้าตา โอ้ ชอบหลายก็ใส่หลาย ชอบน้อยก็ใส่น้อย กินเผ็ดได้ก็ใส่หลายๆ กินเผ็ดไม่ค่อยได้ก็ใส่นิดเดียว โอ้ย เกือบเอารสดีใส่แล้วไม่เหรอฉัน เนี่ย มาใส่ข้าวคั่ว ใส่ไปสักช้อนหนึ่งก็พอเพิ่มความมัน นี่ชูรส <laughs> ไม่ใส่แล้ว แค่นี้พอ ดูแค่ดูสีสันนี่โอ้ยโหกวะ สดน้ำ กลมกล่อมกลมกล่อม <laughs> ได้เวลากินอีกแล้วได้เวลากินอีกแล้ว นี่ <laughs> น่ากินไหมเหรอโอ้ยเนาะ ชอบของเปรี้ยวก็ต้องกินของเปรี้ยวงี้แหละ กรอบ เปลือกมันนุบนับนุบนับ วันนี้ฉันใช้ช้อน <laughs> ไม่ใช้ช้อนไม่ได้ดอก เดี๋ยวสดน้ำไม่ได้ มีน้ำสดอ่ะ ถ้าเอาหมูสับมาใส่คงจะดีเนาะคือจะอร่อยเนาะ กุ้งก็ได้เด้อเอากุ้ง กุ้งกันเนี่ยกุ้งฝอยอ่ะ <laughs> แต่รู้จักกุ้งฝอยไหม กุ้งเต้นน่ะตัวน้อยๆน่ะตัวน้อยๆ กุ้งแห้งก็ดี ของหมูนี่ ทำเหมือนกันก็หมูนั่นแหละ มะม่วงมะขาม คือมันเป็นของกินส้มอะเนาะ ก็เรียกกันของกินส้มนะของเปรี้ยวนะ <laughs> วิธีเลือกมะนาวก็ดูอันนี้เด้อ เปลือกบางๆ หรือไม่ก็เก็บมาจากต้นก็วางไว้สักวันหนึ่ง วันสองวันมันเริ่มเหี่ยวแล้วนั่นแหละเปลือกบาง <laughs> แต่มาจากต้นเปลือกหนา นี่ฉันเก็บมาจากต้นดา แล้วถ้าเอามาจากต้นแกเอาเกลือใส่แกคัดผิวมันเลย คัดผิวเอาไอเนี่ยมันออก ความ กระบาลเขาเรียกหืนน่ะเปลือกมันน่ะเป็นกลิ่นเป็นรสชาติหืนหืน ไม่รู้เขาเรียกอะไรกันแต่กระบาลเรียกมันกินแล้วมันไม่หืนนี่นั่นน่ะ เนี่ยมันเป็น เปลือกมัน กระบาลเรียกหืน แต่ถ้าจะกินอย่างนั้นก็กินได้แล้วแต่คนชอบ หนาหลายหืนหลาย แต่มันโดนพริกโดนน้ำปลาโดนหมูนี่ไปก็ หาย หืนนิดเดียว <laughs> ใส่เกลือดาก็ได้นัวแต่มันก็จะเค็ม พอใส่น้ำปลามันก็เค็มอยู่แล้ว ลองคำใหญ่ๆไหมหรอแก ตักอย่างเงี้ยมองดูแล้วเป็นลูกเลยนะเนี่ย <laughs> คำใหญ่ๆถึงใจแท้ๆ <laughs> ตัดเปรี้ยวตัดเปรี้ยว ตัดเปรี้ยวด้วยความนัว กินแกงง่วงได้ ของเปรี้ยวนะกินแกงง่วงได้ จะกินหลายดีไหม <laughs> คงดีมั้งเนาะเพิ่มอะไรนะวิตามินซีนะ กินจะตอนหลาย กินอย่างนี้แหละ คำใหญ่ๆโมมโมมคำใหญ่ๆ อย่าลืมไปทำกินกันเด้อ อร่อยถึงใจแท้ๆของมูนี่ ปริมาณก็แล้วแต่แก อยากกินนิดเดียวก็ลูกหนึ่ง สองลูกก็ได้ อยากกินหลายๆก็เอาหลายๆแต่จะกินหลายๆคนอร่อยของพวกนี้
ไป จะหมดแล้วเหรอ
โอ้ย กิ่งไปกิ่งมาเนี่ย งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวแกก็ต้องไปหาทำกินกันเด้อนะ เดี๋ยวจะว่าฉันไม่บอกของอร่อย <laughs> โมมยึดคำก่อนโมมยึดคันก่อน <laughs> แค่นี้แหละ